สวัสดีครับแฟนๆชาว Business ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Kia Carnival ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมียอดขายไปกว่า 700 คันนะครับทำให้สามารถปิดยอดขายในปีที่ผ่านมาไปได้พันกว่าคันนะครับ แน่นอนครับว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ถือว่าเป็น Product Highlight ที่เกียนะครับ สร้างยอดขายมากที่สุดนะครับ วันนี้นะครับผมพลพัฒน์สายเลกันนท์นะครับ จะเล่า รายละเอียดในการลองขับนะครับว่า Kia Carnival ใหม่คันนี้นะครับ ซึ่งมี 2 เกรดด้วยกันนะครับ มีรายละเอียดเป็นอย่างไรไปชมกันครับ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ในเจ้า Kia Carnival ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรถ MPV อเนกประสงค์ขนาด 11 ที่นั่งนะครับ ต้องเรียกได้ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเร้าใจ กับออปชันที่ให้มานะครับ ค่อนข้างเต็มนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคา 2,144,000 บาทนะครับ สิ่งที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเข้ามานั่นก็คือเรื่องของพวกเทคโนโลยีนะครับในด้านของความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ ระบบ ABS EBD ระบบควบคุมการไหลออกนอกถนนนะครับ อันนี้ก็ให้มาเป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับภายในห้องโดยสารต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในรุ่นล่างนะครับที่เป็นรุ่นราคา 2,100,000 กว่าบาทเนี่ย อาจจะไม่ได้มีรายละเอียดเท่ากับรุ่นท็อปที่เรากำลังขับอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งมาพร้อมด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะครับ สำหรับดีไซน์ภายนอกนะ ผมดูแล้วนะครับ gen ใหม่ซึ่งเป็น generation ที่ 4 ของ Kia Carnival คันนี้นะครับ มีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวถังใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าทุกมิตินะครับ เรื่องการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากระจังหน้านะครับ ล้อแม็กล้ออัลลอยเนี่ย ดูมีความไหลลื่นลงตัวเป็นอย่างดี ประตูไฟฟ้า 2 บานนะครับ ซ้ายขวานะ ประตูหลังนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าอีกเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นเอง ถ้าเราถือกุญแจไว้อยู่เนี่ย เราสามารถไปยืนที่ประตูฝั่งไหนก็ตาม มันเปิดให้อัตโนมัติ เท่ๆเลยนะ ตรงนี้นะครับ ก็พอมาดูภายในห้องโดยสารเนี่ย การใช้วัสดุ การออกแบบดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบปรับอากาศ มาตรวัดต่างๆ รวมไปถึงเบาะที่นั่งแบบ two-tone และการให้เส้นสายรายละเอียดภายในห้องโดยสารเนี่ย ดูมีความสวยงามดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใช้งานได้ง่าย ในรุ่นท็อปสุดเนี่ยก็จะมีจอที่นั่งด้านหลัง อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดความครบครันของการออกแบบดีไซน์ทั้งภายในและภายนอกนะ รายละเอียดอีกด้านหนึ่งนะครับในแง่ของเรื่องของการขับขี่นะครับเราลองขับมาในช่วงระยะทาง100กว่ากิโลนะครับสำหรับรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับคันนี้มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับ202 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 441 นิวตันเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้อัตราการตอบสนองค่อนข้างดีนะครับเราลองมานั่งเนี่ยนะครับขับไปสักระยะหนึ่งเราก็สังเกตได้ว่าเรื่องของกำลังลากนะครับเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียว ขับขี่ในระยะทางยาวๆนะครับ 150-200 กิโลนะครับ ขับแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเร่งแซงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกกำลังแบบฉุกเฉินเนี่ย กดเป็นมานะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวกับการ ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่มีการปรับจูนเข้ามาใหม่เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านะครับ นอกจากนั้นเองนะครับในเรื่องของบล็อกเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมีการใช้บล็อกอลูมิเนียมนะครับในการลดน้ำหนักนะครับทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับผสมผสานกับการทำงานของเกียร์นะครับแล้วก็เรื่องของการขับขี่เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยนะครับอาจจะเบาไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่แปลกใจเลยครับว่ากลุ่มลูกค้าของ Kia Carnival คันนี้นะครับเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นแม่บ้านนะครับรับส่งลูกตามโรงเรียนนานาชาตินะครับอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มหลักๆนะครับรองลงมานั่นก็คือเรื่องของการขับขี่นะครับที่เดินทางกันไปแบบครอบครัวนะครับในแง่ของการออกแบบเนี่ยเบาะที่นั่งแถว2แถว3แถว4นะครับสามารถเดินทะลุหรือการทำ walk through นะครับ ก็เดินทางได้ สะดวกสบายนะครับเด็กๆลูกหลานนะอาจจะชอบในเรื่องของการเดินนะครับแต่หลักๆนะครับ ด้านการใช้งานเนี่ย ความนุ่มสบายนะครับความนั่งแล้วรู้สึกโอเคเนี่ยจะอยู่ที่นั่งตอนที่2นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าที่นั่งเบาะหลังเนี่ยอาจจะเป็นที่นั่งที่เป็น seat position นะครับที่ตอบสนองของการนั่งหลังเป็นหลักนะครับแต่ Kia Carnival คันนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า ในเรื่องของการขับขี่ก็ไม่แพ้เช่นเดียวกันครับ สำหรับเรื่องของรายละเอียดช่วงล่างนะครับคันนี้เนี่ยเมื่อมาได้ลองขับขี่นะครับได้ลองนั่งก็ดีนะครับถือได้ว่าทำได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซับแรงกระแทกนะครับ การ ตอบสนองจากช่วงล่างนะครับที่รับรู้ได้ถึงการสัมผัสนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าการส่งแรงนะครับจากพื้นถนนขึ้นมายังภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่นั่งในการขับขี่หรือที่นั่งอยู่ตอนหลังนะครับก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกัน นั่งแล้วเบาะกระชับไม่เมื่อยนะครับมีที่เท้าแขนแล้วก็ในเรื่องของ position ต่างๆนะครับวิสัยทัศน์นะครับเรามองเห็นว่า เมื่อนั่งในทุกตำแหน่งที่นั่งเนี่ย กระจกเนี่ยใหญ่ทุกบานมองเห็นด้านนอกรู้สึกโปร่งสบายนะครับ ที่สำคัญเลยคือมีซันรูฟในรุ่นท็อปสามารถที่จะสร้างความสว่างภายในห้องโดยสารนะครับ เราสามารถมองบรรยากาศรอบๆข้างเรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งไม่แพ้กันนะครับ ในเรื่องของประตูนะครับ ประตูสไลด์เนี่ยสามารถเปิดกระจก เลื่อนด้วยไฟฟ้าได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นการออกแบบนะครับในเรื่องของช่วงล่าง แล้วก็ในเรื่องของการนั่งนะครับ ภายในห้องโดยสารที่ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ และที่จะไม่พูดถึงเลยก็คงไม่ได้นะครับ กับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ นั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย ที่ Kia Carnival เนี่ยใส่มาเต็มๆ ในรุ่นท็อปสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping Lane Departure Warning นะครับ Lane Follow นะครับ ซึ่งตรง Lane Follow เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่เหนือขึ้นไปกว่าการทำงานแค่เป็น Cruise Control ธรรมดานะครับ ที่ปกติเนี่ยจะจับเส้นถนนนะครับ แต่อันนี้เนี่ย Lane Follow เนี่ยสามารถจับที่รถยนต์คันหน้า แม้ว่าจะไม่มีเส้นถนนด้วยก็ตามนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาในเรื่องของการช่วยขับขี่เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ และรายละเอียดต่างๆเนี่ยยังมีอีกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Stop and Go นะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น Smart Control นะครับ กับการขับขี่ที่ระหว่างเมืองเนี่ยเราจะช่วยในแง่ของการ ลดภาวะความตึงเครียดนะครับในการขับขี่ได้ดีอีกเช่นเดียวกันครับ ถ้าเมื่อเปรียบเทียบ 2 รุ่น รุ่นล่างกับรุ่นบนละกันนะครับ รุ่นราคา 2,144,000 บาท กับรุ่นราคา 2,459,000 บาทนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอัตราที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มเพียงแค่ 300,000 บาทนะครับ ถ้าจะซื้อรถยนต์คันนี้นะครับ จ่าย ท็อปสุดไปเลยนะครับ สิ่งที่ได้มานั่นก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ADAS นะครับ Lane Departure Warning หรือเรื่องของระบบ High Technology ที่เป็นระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับ หัวเกียร์ 2,459,000 บาท จะเป็นแบบกลมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นล่างเนี่ยอาจจะเป็นหัวเกียร์ธรรมดานะครับ รวมไปถึงเรื่องของซันรูฟนะครับ และ rack หลังคานะครับ ที่จะมีเพียงแค่เฉพาะ ในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าถ้าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วใน 2 รุ่นนะครับ คนที่มีความพร้อมนะครับ ในแง่ของราคาที่จ่าย ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็มีพอประมาณนะครับ ออปชันที่ให้มาก็มีพอประมาณนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าพอประมาณนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าจ่ายเพิ่มอีกนิดนึง ก็จะได้มาในเรื่องของความปลอดภัยในแง่เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็ถือว่าทั้ง 2 รุ่นนะครับใน Kia Carnival เนี่ยก็เป็นการ ตอบโจทย์กลุ่มครอบครัวนะครับ กลุ่มการเดินทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าเด็กๆนะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็นการตอบโจทย์ในแง่การใช้งาน ที่ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวครับ และนั่นคือทั้งหมดของเจ้า Kia Carnival ใหม่นะครับ ที่มีด้วยกัน 2 เกรดด้วยกันนะครับ ในราคา 2,144,000 บาท และรุ่นท็อปนั่นก็คือ 2,459,000 บาทนะครับ โดยรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ถือได้ว่าเจ้า Kia Carnival ใหม่นะครับ ถ้าจะเล่นทั้งทีนะครับ ไปให้สุดนะครับ รุ่นท็อป 2,459,000 บาท มาพร้อมด้วยออปชั่นเต็มนะครับ เทคโนโลยีเต็มนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่า ราคาต่างกันที่ประมาณ 300,000 บาทเนี่ยความคุ้มค่าในราคาตัวท็อปสุดเนี่ยถือว่า เป็นสิทธิประโยชน์ที่คุณผู้ชมจะได้จาก Kia Carnival คันนี้นะครับ และนั่นคือทั้งหมดของรายละเอียดเจ้า Kia Carnival ใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Business Today Thai นะครับ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ